สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักของผมด้วยนะครับผมอยู่กับช่อง BJ.SuperLae อีกแล้วนะครับวันนี้จากเมื่อคืนสภาพอากาศฝนตกมากเลยนะครับผมบ้านผมก็จะมีวัตถุดิบ
แหละ
หนึ่งอย่างที่ผุดขึ้นมานั่นคือน้อง
อึ้ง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 
อึ่งของเรานั่นเองนะครับผมแล้วกับ อี พี ที่แล้วครับช่วงนี้ผมก็ว่าจะจะทำเมนูยำอึ่งสูตร BJ.SuperLae กันนะครับผม
สุดพิเศษ
สูตรพิเศษเลยนะครับถือโอกาสทำให้พี่ดิวเป็นเป็นพิเศษเลยที่ได้กินกับผมนะครับทุกทีผมทำกินคนเดียวไม่มีใครกินกับผมเลย
นะ กับข้าวหรือกับแกล้ม
น่าจะกับข้าวแหละครับผมกับข้าวก็ได้กับกับแกล้มก็ดี
อ่ะกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ได้ โอเค
โอเคเดี๋ยวไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับเดี๋ยวไปดูผมกับพี่ดิวลงมือกันเลยครับโอเค let's go ครับผมขั้นแรกเราก็จะเอาอึ่งนะครับผมที่เราเตรียมไว้นะครับนี่นะครับ เอาไปย่างเลยนะครับผม
โตโต
อึ่งที่เราเอามานี่คืออึ่งไข่
เอา
คัดพิเศษเลยครับไข่ทุกตัวเลยนะครับผม
คัดไซส์พิเศษตามฤดูกาลครับ
อื
เอาเป้ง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 
อ เราต้องย่างไฟก่อนนะครับผมเพื่อความแบบ มันจะได้หอมของการเตาถ่านหอมหอมเตาถ่านใช่มีความเกรียมมันจะได้มีกลิ่นหอมนะครับยำเราจะได้หอม อึ่งของเราก็เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะครับผมพี่ดิวถ้าสั่งถ้าคนได้อยู่เฝ้านั่งเฝ้านี่กลิ่นมันจะแบบ
ขอกินตอนนี้เลยได้ไหม
<laughs> มีความหอมของอึ่งมันมันมีความเกรียมเกรียมของหนังนะฮะ
ไม่ต้องไม่ นะ จริงๆแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะครับ
ใช่ครับถ้าถ้าแค่นี้ก็คือแบบถ้าเอาไปย่างแบบ
แต่
ให้มันเกรียมอีกสักหน่อยแล้วก็ไข่เขาจะเป็นความเมนูแบบกลมกล่อมมาก นะครับผม
แต่เราขั้นกว่าเนาะเราต้อง
ใช่ฮะ
advance ไปอีกขั้นหนึ่ง
ใช่ฮะเราชอบความเผ็ดไง
โอเค เดี๋ยวรอชมนะครับ
โอเคครับผม
ว้าว
โอเคครับ
โยโย่
อึ่งที่เราได้มาก็ต้องมาล้างน้ำก่อนนะครับทุกคน นี่นะ ล้างแบบน้ำตะไคร้แบบ เอาพวกเขม่า ที่ดำๆนี่ออกนะครับ มันจะได้ไม่ขมนะครับเวลากินมันจะได้มีรสชาติแบบ กลมกล่อม
ระวังตกมือนะครับ อุ้ย
<laughs> จับไว้แน่นเลยฮะผมจะให้ดูนะอึ่งไข่ของเราร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกตัวฮะ นี่อันนี้ไส้มัน นี่ฮะทุกคน
ว้า
เริ่มเบิ่มฮะ
ว
นี่จะคือแบบผมจะเอาแค่กระเพาะออกเลย ล้างนิดหน่อยหนึ่ง เรียบร้อยฮะพร้อมกินฮะ
กินได้ทั้งตัวเนาะ
นี่คือไข่ทั้งตัวฮะ โอเคฮะเลือดเรียบร้อยไปหนึ่งตัวครับ
โอเค
นี่นะครับผมอึ่งที่เราล้างได้ก็จะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม นี่อยากให้ทุกคนได้ดูแบบไข่ของน้องนะครับนี่ไข่ทุกตัวเลยนะครับผม นี่นะครับโอ้โหเขาจะมีแต่ไข่เลยนะครับ
โอ้
แล้วนี่เดี๋ยวผมจะต้มแบบยำแบบทั้งตัวเลยนะครับแบบเอามากินแบบทั้งตัวเลย คอยดูทุกคนว่า จะอร่อยขนาดไหนโอเคครับ
ปุ้ง
ม อื้อหือ นี่มันเชฟในตำนานนี่หว่า โอ้โห
ถ้าไม่แล้วจบเลย
ใช่ครับ
ต้องไฟแบบกลางๆนะครับพอดีพอดีพอดีลวนๆ
ใช่ครับ
โอเค เอฟ ซี
ตามด้วยน้ำเปล่าฮะ อืมไห่หม้อพี่เนาะ
สุดยอดน้องเอ้ย
อืม
ครับออร์แกนิกแหละ
ผักออร์แกนิกบ้านเราฮะ
อืม ซุปเข้มข้น
ระหว่างรอน้ำเดือดนะฮะ ครับผม น้ำเดือดแล้วเราก็ นำอึ่งที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยฮะ
โอ
อื้
ตัวไหนดีเอ่
อ
ย เบ็ดเอ้ย
ทำลายสองฮะ
หมดเลยครับหมดเลยเอาเอาให้หนำเอาให้หนำ
หมดเลยฮะอย่าให้เหลือ น้ำเดือดแล้วนะครับผม น้ำเดือดแล้วเราก็จะมีวัตถุดิบนี่ก็คือ ข้าวคั่วนะครับใส่ลงไปเลย
ข้าวคั่วครับ
นี่คือรสดีสักนิดนึงนะครับ
ผงปรุงรส
ผงปรุงรส
ผงหน่วยนิดนึงครับ
ครับ
บักไปเลย เราก็ชิมดูก่อนเนาะว่า เดี๋ยวนะ
มา
อาเบดชิมดูก่อน
รสชาติมันน่าจะผมว่ารสชาติน่าจะโอเคแล้วนะฮะ หอม ต้องเติมน้ำปลาอีกสักนิดนึงพี่
จี๊ดนึง
น้ำปลาอีกสักหน่อยคือ โหคืออร่อยเลยปีกับซดน้ำคือพ่อมพ่อมกินก็อึ้งเลย
นั่นแหละพอมันลงตัวพวกใส่ผักใส่
แม่น เนาะ โอเคนะครับผมนี่ผมก็จะทำการใส่ใบชะพลูลงไปแล้ว
ว้า
ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยครับ ตามด้วย
ตามด้วยสมุนไพรพื้นบ้านนะครับผมขาดไม่ได้เลยนะครับตัวนี้
สมุนไพร ทุกมือครับ
ทุกมือต้องมีกันและกันเฮ้ยไม่ใช่
ครับ แป๊บเดียวเท่านั้นเองครับ
แค่นี้ก็จะได้
คน
หอมถึงกินเลยนะฮะ
คือกลิ่นนี้โดดเด่นมากครับใบชะพูนี่คือแบบ เขามีกลิ่นเฉพาะของเขาเนาะ แล้วก็ จะตัดด้วยกับสมุนไพรทำให้แบบ
ครับผม
เข้มข้นยิ่งขึ้นนะครับ
จัดไปฮะ
โอเค
อือหื
ดูนะฮะ
อ โอ้โหขออนุญาตนะฮะ
โอ้ยไม่ยอมออกจากหม้อ โอ้ยสมุนไพร ขอเน้นๆเลย
อือหือ
โอ้ยตัวนี้ อ
อือหือื
ม โอ้โหโคตรเวทเอ้ย
อือหือทุกคนนะ
อืม
นี่เลยครับอ่อมอ่อมอึ่ง พี่ดิวโชว์กล้องหน่อย โชว์กล้องหน่อย ยื่นยื่น ดูน้องอึ่งเขาฮะ
โอเคเนาะ
ร้อนๆเลย มาแล้วครับผมแล้วนี่ก็คือถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผมจะให้พี่ดิวได้ชิมว่าเอิม
รอมานานแล้วเนี่ย
ต้มยำอึ่งสูตรของผมนี่จะเป็นยังไงนะครับขออนุญาตนะฮะเอาตัว
เดี๋ยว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  เปิดต่อมรับรสก่อน
อ๋อต้องเปิดตอมเลยใช่ไหมโอเคฮะหยุดกันฮะ
โอเค อ่ะหยุดก่อนขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะครับทุกคน
ขออนุญาต เอฟ ซี นะครับ
อืมเชียส
ขออนุญาตครับ
ขออนุญาตนะฮะ เยี่ยมฮะ นี่ฮะตัวเป้งๆฮะพี่เดียว
ให้พี่นะ
ให้พี่เลยพี่ตัวนี้
โอเค
รีวิวด้วยฮะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
พี่ว่าต้องใช้มือช่วยนะเนี่ย
จับไปคนละตัว จับไปอย่าให้เสียฮะ
จะกินแต่ไข่ก็น่าเกลียดนะ
เฮ้ย
อืมคุณผู้ชมคุณผู้ชม
ต้องมีน้ำซดด้วยฮะ คือแบบมีแต่ไข่เลยทุกคน
อืม
อืม
ขออนุญาตครับน้ำขลุกขลิกนิดหนึ่งฮะ
เป็นไงบ้างพี่
อืม
อืมอึ่งฝนแรกของปีนะครับไข่อึ่งฮะ น้ำหกขิกสักหน่อยฮะ
เครื่องแกงเราซึมถึงไข่มันทุกเม็ดเลยอ่ะ เนาะเนาะ
มีความมันของไข่พี่เหมาะขนาดเลย
เออ
อือหือคุ้มค่าคุ้มค่ากับค่าตุ๋นค่าเหนื่อยนะฮะ
ครับคุณผู้ชม ร่อนนะกระดูกร่อนนะ
ครับ นี่จะเป็นอึ่งหัวปีนะทุกคนที่แบบว่า
อืม
ไอเขายังไอท้องเขายังไม่มีแมงเม่าหรือว่าแมงอะไรเลยนะครับคือแบบ
ผลแรก
ฝนแรกนะครับผม ขออนุญาตใช้มือฮะ
จัดจ้านมากเลยน้องโล
อือหือ
มันพอดีแหละลงตัวเลย
ครับ
เนาะ นอกขนาดจับขนาด อืม อืม คือไม่มีเหลือฮะ
อร่อยมาก นี่นะผมมาแล้ว ขออนุญาตนะครับผมอึ่งฝนแรกของปีคือ ไข่น้องเขาคือจะนัวมากนะครับ
ไหวไหมครับ
ขออนุญาตนะทุกคน นี่นะเราก็เฉาะไข่น้องของเขาออกมาอย่างเดียวเลยนะ
น้ำหน่อยน้ำหน่อยน้ำหน่อย
เติมน้ำ
อื ม
มันต้องมีอีหยังมากมายอ่ะ
โอ้ คนหล่อกินอะไรก็หล่อเนาะ อืม
อร่อยมากๆมันมากพี่
โอ้
แบบเรากินแบบ ไข่แล้วก็มาซดน้ำซุปที่เราทำเนี่ย ขึ้นสวรรค์นะทุกคน อยากให้มาชิมนะครับโอเคเยี่ยม นี่ก็คือไข่นะครับผม
อุ้ย อืม
ขี้เข้าไป
กลัวจะไม่เชื่อมีไข่
กลัวจะไม่เชื่อนะฮะอึ่งของเราไข่ทุกตัวครับ
อื มโอ้โหครับ
อืมเอาพี่เดียว
ส่วนที่ดีที่สุด
ใส่ใส่น้ำคุกกี้สักหน่อยหนึ่ง
อืมคุณผู้ชม ขออนุญาตครับ
ขออนุญาตนะขออนุญาตนะครับ
อืม
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าขึ้นสวรรค์ <laughs> ไม่อยากบอกใครเลยว่าอร่อยขนาดไหน
ไม่ต้องเคี้ยวไม่ต้องเคี้ยวปึ๊บอืม
<laughs> โอ้ ยละอึ่งของเรา
อืม อืม
เป็นไงบ้างพี่ดิวรสชาติเคยกินที่ไหนมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยเลยครับสูตรนี้คือแบบอืมเหมาะแตะเนาะ
ส่วนนี้คือแบบ ไม่ต้องอวยครับว่าคนมันทำกับข้าวอร่อยนะครับผมฝากด้วยนะครับผมสูตร BJ ซุปอะไรฮะ นี่ฮะไข่อึ่งใครไม่กินก็แล้วแต่ครับผมจะกินนะโอเค อืม
ฝากด้วยนะครับ
อื
อืม
มเนาะ
อืม
อ
คือแบืบ
มขออนุญาตนะฮะ
คือเนื้อมันดี
อืม
<coughs> สด ปวดตกลุ่มลุ่มลุ่มขึ้น เนี่ย ตีม้าของมันก็คือมากับฝน
อืม พอถ้าบอกว่ากับข้าวมันอยู่บนฟ้าได้ไหมเนาะ
ถูกต้องน้อง
อืม เนาะ
เลยเกิด โปรเจกต์นี้ขึ้นมา
โปรเจกต์ ต้ม
สูตร ต้มยำอึ่ง
ต้มยำอึ่งสูตร BJ SuperLae ครับผม
ซุปเปอร์แร สดๆร้อนๆเลยครับ
<coughs> หม้อขนาดครับผม คุ้มกับค่าเหนื่อยที่ได้ทำมานะครับผมก็คุ้ม เป็นอึ่งแรกของปีนะครับ อร่อยมาก อึ่งอึ่งฝนอึ่งฝนแรกกับอึ่งที่แบบ มาหลังๆไข่เขาจะรสชาติไม่เหมือนกันนะทุกคนคือไข่เขาจะมีเมื่อไม่รู้ซีแต่ถ้าคนได้กินจริงๆมัน
แบบนี้ดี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 มาก
ใช่แบบนี้คือแบบมันอร่อยทุกทุกตัวเลยพี่บางตัวก็กินแบบมีไข่จริงแต่รสชาติอาจจะไม่อร่อยเหมือนอึ่งฝนแรกนะ
ใช่
ใช่ครับนี่ถือว่าเราได้ของดีมาครับผม
ใช่ แต่ว่า
วัน
สงสัยลืมเอาเส้นเมาออก
ใช่ไหมกินแล้วเมา
กินแล้วเหมือนจะมึนมึนๆนิดนึง
หมายถึง แกงอึ่งใช่ไหมครับ
ก็น่าจะมีอย่างอื่นนิดโอเคโอเคล้อเล่นครับล้อเล่นล้อเล่น
อ๋อ โอเคครับรอเล่นนะครับผมทุกคนโอเค วันนี้ผมก็ ทำการต้มยำอึ่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับขออนุญาตขอตัวไป รับประทานกับพี่ดิวต่อสองคนนะครับเดี๋ยว อี พี หน้า บี เจ ของเรา BJ SuperLae ของเราจะทำคลิปอะไรไปเที่ยวหรือว่าไปหาอะไรหรือว่าทำอะไรกินก็ฝากกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับผม
ครับ
อี พี นี้ก็มีแค่นี้ครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวขออนุญาตบอกลาพี่ดิวแบบเชียร์
โอเค
บอกลาทุกคนด้วยนะครับผม
คร
คนัดูเดี๋ยวไว้ดู
บ
อี พี หน้าครับเชียร์
นี่ใช่ไหมเส้นเมา
เส้นเมาพี่ อืม
สักหน่อยจักหน่อยจักหน่อย
จักหน่อย